รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่าร้านอาหารเวียดนามเนี่ยก็จะมีกระแสการต่อต้านของคนในพื้นที่ ถ้าใช้คำว่าร้านอาหารเวียดนาม
อืม
ก็ไม่อยากใช้ละ จะใช้คำไหนซึ่งพอพูดไปแล้วนึกถึงเวียดนาม
อืม
นึกถึงอาหารยวนไหม
ครับ
ใช้คำว่าอินโดจีนดีกว่า
คลับอร่อยวันนี้ผมขอเอาใจคนชอบอาหารเวียดนาม พามาถึงถิ่นอีสาน บุกร้านที่อยู่คู่จังหวัดอุบลราชธานีมานานกว่า ห้าสิบ ปี
แล้วก็มันจะกรอบก็แบบทำเป็นถุงๆไว้เลย ครับ แล้วแต่ว่า
คนพื้นที่เขาแนะนำมาว่าเด็ดจริงครับ แถมยังการันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลินบิบกูมองถึง สอง ปีซ้อนอีกด้วย
แผ่นแป้งเนี่ยเป็นความภูมิใจของเรา เริ่มต้นจากการหาเลี้ยงชีพของบรรพบุรุษจนมาถึงแม่ผม จนมาถึงผมปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่ แล้วเราก็จะไม่เลิกทำเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม เป็นไง
อันนี้คือ the best
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับนนท์เช่นเคยนะครับและวันนี้ผมและทีมงานเรามาปักหมุดจุดอร่อยกันที่ตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับที่นี่เป็นถิ่นอีสานที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวิถีแล้วก็ที่สำคัญร้านอาหารอร่อยเพียบเลยนะครับวันนี้เราพามาที่ร้านอาหารเวียดนามร้านหนึ่งร้านนี้ดังมากแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากเด็ดมากร้านนี้ครับ อินโดจีนครับทุกคนครับ Let's go พี่หน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บเอ้ย ดีใจมาก ผมได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่ามาอุบล อยากจะกินอาหารเวียดนาม ต้องมาที่ร้านนี้อินโดจีน
โอ้ ไม่ผิดครับไม่ผิด
ไม่ผิด
มาเลย
<laughs> ร้านนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้านนี้ที่เปิดร้านเนี่ยห้าสิบสองปี
พี่หน่อยนี่คือรุ่นเท่าไหร่ล่ะครับพี่
รุ่นที่สาม
รุ่นสามแล้วคือมีเชื้อสายเวียดนามด้วยไหมครับ
ครับครับ คุณยายเป็นเวียดนามครับคุณยายมาจากใช่คุณยายมาจากเมืองเมืองกวางบินเลยครับ
แท้ๆเลย หูย ครับ
มาอยู่บนเนี่ยประมาณ แปดเก้าสิบ ปีละ เราเนี่ยมาจากเกือบต้นน้ำเลยนะ
ครับ
เรากำเนิดมาจากการทำแผ่นเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมทอดทิ้งอาชีพเดิมของบรรพบุรุษยังทำอยู่ในปัจจุบัน เอกลักษณ์ของเราก็อยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็เอกลักษณ์อันที่สองก็คือ ผัก ผักของเราสดครับสดมากครับปลอดภัยลูกค้าทานไปแล้วก็ไม่ไม่ท้องเสีย
สดมาก โอเค โอเค เอาละผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นลูกค้าแล้วผมถามอร่อยไหมเขาบอกอย่างนี้เลยนะ
ครับ โอ้ครับ
มาขนาดนี้ขออนุญาตฝากท้องไว้หน่อยนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีสวัสดีครับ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 
ครับรบกวนนะครับพี่หน่อยครับ โอ้ย ฟินแน่บอกเลย
<laughs> หิวแล้ว
หิวครับ
แผ่นแป้งเนี่ยเป็นความภูมิใจของเรา เริ่มต้นจากการหาเลี้ยงชีพของบรรพบุรุษจนมาถึงแม่ผมจนมาถึงผมปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่แล้วเราก็จะไม่เลิกทำ ไส้ก็จะมีถั่วงอกวุ้นเส้นเห็ดหูหนูหมูสับกุ้งสับม้วนเป็นปอเปี๊ยะนะครับ แล้ววิธีการทอดเนี่ยเราก็ต้องทอดด้วยไฟกลางเขาจะได้สุกเสมอกัน แป้งเนี่ยเราใช้แป้งข้าวหอมมะลิมันจะนุ่ม ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับมีเมนูอะไรบ้างครับพี่หน่อย
ก็อันอื่นก็จะแนะนำแหนมเนืองเนาะ
ครับ
แหนมเนืองนี้ก็ใช้ตัวนี้อันนี้ผลิตผลจากของร้านเราโดยตรง
อันนี้ทำเอง
ทำเองจุ่มน้ำจุ่มน้ำอย่าจุ่มนานนะครับ
จุ่มน้ำ จะแช่ไม่ได้แช่ใช่ไหมครับที่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จุ่มเลยครับจุ่มแล้วมาวางไว้ที่จานหน่อย
จุ่มครับเราเอาไว้ที่จาน
ครับระวางจานครับผักแพรว
ครับ
นี่
ขอบคุณมากครับโอ้ยโหระพาครับ
นะครับ แล้วก็ โหระพาสะระแหน
สะระแห่น่
อ่ะชอบอะไรหยิบ
ได้ครับ ได้ครับ อ่ะหมู
มะเฟือง
เฟืองครับ
พริก
อุ้ยคำโตมากครับ
คำโตนะพอ
อืม โคตรจะน่ากิน
เอาเลยครับ อ้ำ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
อืม
<laughs> จริงไหม ไม่หลอกนะ <laughs> ครับ
โหมันจุยซี่อ่ะพี่ทุกอย่างอ่ะมันโป้งปังโป้งปังอยู่ในปากผมว่า
โอ้
คือแป้งอ่ะมันนิ่มมากเลยพี่มันแทบจะละลายในปากเลย
โอ้ครับผมครับ
ตัวน้ำจิ้มเนี่ยมันทำให้เป็นเป็นตัวเชื่อมทำให้ทุกอย่างมันเข้ากัน
อืม
อีกอย่างหนึงก็คือหมู
หมูเราย่างถ่าน
อร่อยอร่อยมาก
ครับย่างถ่านครับ
อร่อยมากเลยพี่ตาเป็นประกายฟริ้ง
ครับ นะครับ <laughs> ครับ
เอาไม่ไม่ได้โกหกนะพี่ผมว่าเป็นแหนมเนืองที่อร่อยแบบ top สามในชีวิตผมเลยพี่
ครับผมขอบคุณครับ
top สามสุดยอดมากครับพี่ไปต่อไปต่อครับพี่เราขออนุญาตไปที่เมนูนี้
ครับผมครับ ครับ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอด ภูมิใจนำเสนอครับเพราะว่าอยากให้น้องนนท์ลองทานดูว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับปอเปี๊ยะทอดที่ที่อื่นหรือเปล่า
อ่าได้ครับ
นะครับ
อุ้ย ขออนุญาตครับลุยครับพี่
ทานได้สองแบบถ้าทานแบบนี้แล้วจะติดฟันนิดนึงมันเสน่ห์ลูกค้าที่ทานทานเมี่ยงทอดที่ร้านเนี่ยตั้งแต่เด็ก
อืม
จนเดี๋ยวนี้เขาอายุประมาณ ห้าหกสิบ ปีเขาก็ต้องมาทานที่นี่เขาบอกว่าทำทำไมเป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นมากเขาบอกชอบตรงมันติดฟัน
อืม ติดฟันนิดหน่อยครับอืม
แล้วติดฟันนิดหน่อยถ้าไม่อยากให้ติดฟัน
ความหนึบข้างในมันไส้อะไรไส้มันคืออะไรพี่
ไส้ก็จะมีถั่วงอกวุ้นเส้นเห็ดหูหนูหมูสับกุ้งสับ
คือเหมือนกับว่าพอพี่เล่าแบบส่วนที่อยู่ในไส้อะครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกไม่แปลกใจเลยที่มันต้องมีความหนึบหนึบนิดนึงมันมีความกรอบกรอบนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้ามาที่นี่ผมก็ต้องสั่ง
ต้องสั่งครับต้องสั่งครับลูกค้าสั่งเนี่ยเมนูที่เราเสิร์ฟให้วันนี้เป็นเมนูที่
อืม
ลูกค้าที่มาแล้วไม่ไม่ไม่ควรพลาด
อืม
ครับแต่ว่ายังมีเมนูอื่นๆอีกประมาณ สี่ห้าสิบ อย่างของร้านเรา ก็ต้องค่อยๆทานทั้งนั้นมาวันนี้นำเสนอแค่สี่อย่างก่อน
ใจฟูมากเลยพี่พี่พี่ห้ามเลิกทำนะ พี่ต้องทำต่อไปนะครับ
<laughs> ด้วย
อืม
มันจะกรอบแล้วแบบทำเป็น มันมันจะเป็น
อย่างนี้เลยอ่ะพี่ ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเดินลัดเลาะไปหลังร้าน ที่พี่หน่อยเขาบอกว่าเป็นจุดตั้งเตาทำแป้งสดๆกันวันต่อวันเลยแหละครับ โอ้เราทำได้เรื่อยๆครับ
เอานี้ให้ให้นนท์ทำให้นนท์ทำ
ได้ครับได้ครับอุ้ยตื่นเต้นเลยครับ
เอานะทำครับหมุน
อุ้ย ครั้งแรกของผมเลยครับเนี่ย
เทครับเท
เทครับ อืม เป็นไง
อันนี้คือ the best
อืม เป็นไง
อันนี้คือ the best
น้ำด่างอิชิตัน ดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
ภาคอีสานครับเป็นพื้นที่ที่มีชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอาศัยอยู่ในหลายจังหวัด และจังหวัดอุบลราชธานีก็คือหนึ่งในนั้นครับ วัฒนธรรมของชาวเวียดนามครับจึงผสมผสานเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมอีสาน โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน แต่หนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้อาหารเวียดนามของร้านอินโดจีนแตกต่างจากร้านอื่น ก็คือแผ่นแป้งเมี่ยง หรือแผ่นแป้งแหนมเนือง ที่เป็นสูตรของทางร้านและทำกันแบบสดใหม่ทุกวัน จนทำให้ร้านอินโดจีนครองใจลูกค้ามาอย่างยาวนานเลยล่ะครับ คุณผู้ชมครับเราเดินมาหลังร้านอินโดจีนนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองตรงนี้เป็นโรงงานทำแป้ง
ครับผม
พี่หน่อยครับเล่าให้ฟังหน่อยครับกว่ามันจะเป็นแป้งที่เรากินที่จานอาหารเมื่อกี้ครับพี่หน่อยมันเริ่มต้นจากยังไงพี่
โอ้ยที่นี่เริ่มเริ่มจากรากหญ้าเลยปลูกข้าว
ปลูกข้าว
ครับเพราะเป็นข้าวพันธุ์ที่เราต้องการ
ฮะเดี๋ยวพี่ปลูกเองเหรอฮะ
ไม่ ปลูกเอง
พี่ปลูกข้าวเอง
ปลูกที่นาครับ
เหรอฮะโอ้โหสุดมาก
ครับผมครับ ห่างจากที่นี่ไปประมาณเจ็ดสิบกิโล
ครับ
พอได้ข้าวมาแล้วเนี่ยเราต้องเก็บไว้สามเดือน
สู้มาก
เราก็จะมาโม่
อืม
โม่โม่แล้วหมักไว้ สามถึงสี่วัน
ครับ
แล้ววันที่จะทำเนี่ยที่จะมาละเลงบนนี้
อืม
เราต้องผสมน้ำเกลือเข้าไปนิดนึง
อ่า
ให้มีรส ปลาแรมปลาแรมหน่อย
ครับ
แล้วก็ถึงจะทำได้
มันก็จะเป็นแป้งหมักผสมเกลือนิดนึงอ่าออกมาเป็นประมาณไหนครับพี่
ใช่ครับ ออกมาก็
พอเราผสมแล้ว
ผสมแล้วนี่ก็จะแบบนี้ นี่
ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
ครับนี่ผสมแล้วนะครับ
โอเคเราก็คนคนคน
คนๆแล้วก็ใช้สองกระบอก
ครับ
นี่สูตรเขา สองกระบอกไม้ไผ่
ครับ
นะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้ มันมันละอุดีแล้วใช่ไหมครับเราก็เทลงกลาง
ครับ
กลางผ้าปากหม้อเลยแล้วก็จุดกลาง
ครับ
ครับหมุนออกค่อยๆครับค่อยๆทำออกไป
ครับ อุ้ยเนียนเอาแล้วไงต่อพี่
นะครับ แล้วก็ปิด
โอเค
ปิดให้รอให้เขาสุกใช่ไหมครับแล้วก็ทำอันต่อมา
ครับ
เอานี้ให้ให้นนทำให้นนทำ
โอ้เราทำได้เรื่อยๆครับ ได้ครับได้ครับอุ้ยตื่นเต้นเลยครับ
เอานาทำครับหมุน
อุ้ย ครั้งแรกของผมเลยครับเนี่ย
เทครับเท
เทครับ
แล้วหมุนจากกลาง
หมุนจากกลาง
ครับหมุนออกไปค่อยๆ น่าน <laughs> จากกลางค่อยๆหมุนช้าๆไม่ต้องกลัวมันจะนี่ เอาละโอ้อ้าวอ้าวแค่
ไม่ง่ายนะครับเนี่ย
ไม่ง่ายนะเอานี่อับปื๊ดปิดนี่ของผมสุกแล้ว
ไม่ง่ายไม่ง่าย โอเคครับอุ้ยอันนี้คืออะไรอะครับ
นี่คือกระบอกไม้ไผ่หุ้มผ้า
ครับ
เราก็แนบไว้ แนบแล้วก็ค่อยเขี่ยตรงมุมขอบแรกเลยนะครับ
ครับ อ๋อมันจะค่อยๆล่อขึ้นมา
ก็ ค่อยๆค่อยๆลอกแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ
ล่อขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
ลอกขึ้นไป
ขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก ครั้งแรกจะทำให้เสียหน้าลูก
หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อย
ครั้งแรกไปลูก
ๆครั้งแรกก็เก่งแล้วนะ
เอ๊
เอาหมุนวางปูอ้าวนี่
ะ
ไม่ได้ต้องคนละด้าน
ครับ
อย่างนี้นะ
ครับ
นิบ มันไม่ตึงอ้าว อ่ะ ก็ได้นะครับใช้ได้อยู่
โอเคครั้ง
แต่หนาไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร
ครั้งแรกถือว่าเป็นไงบ้างครับพี่
ครั้งแรกถือว่าเก่งแล้วครับ
โอ้โห เป็นไง ชิ้นแรกในชีวิตครับทุกคนครับหนามาก <laughs> อ่ะถือว่าต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะครับพี่หน่อย
ใช่ครับต้องใช้ความชำนาญครับ
นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอครับหลังจากที่เราเอามาผึ่งไว้กับไม้ไผ่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ พอเต็มเต็มราว
แล้วเราไปไหนต่อพี่
เราก็ไปตากแล้วก็แกะ
มันก็จะเป็นเริ่มแข็งๆไหมครับ
ครับ ครับเริ่มแข็งเริ่มใสๆสังเกตว่าเขาใสทั้งแผ่นเลย
อืม ครับ ทุกคนคือเอาเป็นว่าผมว่ากว่าจะมาเป็น
ครับ
ที่ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ไม่แป๊บเดียวนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าเราเริ่มจากปลูกข้าวเนี่ยนะครับปลูกข้าวก็ต้องมี
ครับผม
สามสี่ เดือน
ใช่
อืมเอามาเอามาทิ้งอีกสามเดือนหมักอีกนู่นนี่นั่นเบ็ดเสร็จก็
ประมาณ
เจ็ดแปด เดือนอ่ะ
เจ็ดเดือนครับกว่าจะได้ใช่ใช่
กว่าจะมาถึงหม้อนี้ได้ นะครับโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
พี่หน่อยครับเดี๋ยวถ้างั้นผมอนุญาตขอแป้งนี้กลับไปที่กรุงเทพไปให้เชฟเบลทำกับข้าวหน่อย
โอ้ได้ครับได้ได้
นะครับขอบคุณมากครับพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟเบลครับผมได้วัตถุดิบมาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันในสตูนะครับ มาครับพี่หน่อยผมขออนุญาตลองอีกสักทีแก้ตัวหน่อยพี่อันนี้ขอบาง
เอา ได้ได้ได้อันนี้ดึงไว้อบแล้วนะ
ๆได้
เดี๋ยวผมตักแป้งให้
โอเคฮึบ พี่เขาให้กำลังใจเก่งเก่ง ช่วงหน้ามาดูกันว่าเชฟเบลจะรังสรรค์เมนูอาหารจากแผ่นแป้งแหนมเนืองจากอุบลราชธานีให้เป็นเมนูสุดพิเศษอะไรรอติดตามได้เลยครับ
วันนี้จะทำแบบหนึ่งดาวให้ดู
ชื่อเมนูว่า
Spicy Salmon Cream กับแป้งทอดกรอบเวียดนาม
อืม เป็นไง
อันนี้คือ the best
อืม
เป็นไง อันนี้คือ the best
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับและตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารกับเชฟเบลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดน
เอออุ้ยดีใจที่เจอคุณเจอคุณทีไรผมได้กินของอร่อยทุกทีเลยล่าสุดครับผมไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลมาอุบลราชธานีนะครับซึ่งทุกคนที่ไปอุบลจะต้องไปกิน
อือฮึ อือฮึ ต้มเส้น
อีกมีอีกมีอีกเวียดนามเวียดนามเวียดนามไกลแล้วไกลแล้ว
หมูยอ แหนมปลาตุ้ม
อ่า
ใช่ไหม
แหนมเนืองคุณ
แหนมเนืองโอเค
เออซึ่งร้านนี้เนี่ยนะครับพิเศษมากนอกจากจะได้รางวัลมิชลินเอ่อบิบกูมองแล้ว
อ่าฮะ
นะครับเขาเริ่มตั้งแต่กรรมวิธีการปลูกข้าว
อ่า
โม่แป้งเองทำทุกอย่างเองจนสุดท้ายออกมาเป็นแบบนี้คุณคือมันนิ่มมากคุณ
อ่า
มันแบบละลายในปากเลยผมก็เลยเอามาฝาก
พอเห็นอันนี้ก็นึกออกเลยเขาได้บิบกัวมองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะทำแบบหนึ่งดาวให้ดู
ชื่อเมนูว่า
Spicy Salmon Cream กับแป้งทอดกรอบเวียดนามเอ้ย วันนี้หลักๆเราจะใช้เป็นแซลมอนนะครับเป็นเนื้อโปรตีนแต่ถ้าหากว่าใครไม่มีแซลมอนหรือว่าไม่ไม่อยากกินแซลมอนก็สามารถใช้เนื้อกุ้งได้
ครับ
ใช้ปลาธรรมดามาลวกก็ได้แต่หรือปลาอะไรก็ตามที่กินดิบได้ก็สามารถเอามาทำได้เหมือนกันอันดับแรกไม่มีอะไรมากเราทำ
ครับผม
dressing ก่อนเลยใช้ตัวเป็นมายองเนสนะครับเป็น real มายองเนสก็ได้ถ้าใช้ real มายองเนสอาจจะต้องใช้น้ำมันน้ำตาลเพิ่มหน่อยเพราะว่ารสชาติมันจะแหลม ถามว่าทำไมเราถึงต้องทำตัวซอสตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเมนูนี้เสิร์ฟเย็นเราจะเอาเข้าตู้เย็นก่อนค่อยเอามาเสิร์ฟอ่าจากนั้นเพิ่มความแซ่บด้วยซอสพริก
ครับ โอเคครับ
จากนั้นครีมชีสครับ
ครับ
แล้วก็บี้ให้ทุกอย่างเข้ากัน
โอเคครับเออผมเริ่มเห็น texture แล้วคุณคือสีมันเริ่มเปลี่ยนด้วยนะครับออกแบบส้มอ่อนแล้วตอนนี้นะครับตัวมายองเนสแล้วก็ซอสพริกเนี่ยนะครับพอรวมกับครีมชีสมันจะเป็นแบบมันจะได้ความนัว
นัวนัว
อ่าใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความหอมของมันด้วยนะครับด้วยตัวน้ำมันงาน้ำมันงาเนี่ยสมมติถ้าใช้ผ่านความร้อนให้ใส่ตอนสุดท้ายไม่งั้นกลิ่นหายแต่ถ้าทำแบบเย็นก็ใส่ได้เลย
ครับ
เพิ่มความหอมอีกอย่างนึงด้วยงาคั่วครับ น้ำตาลทรายบีบมะนาวเพิ่มความสดชื่นครับ สดชื่นไหมครับ
สดชื่นมากครับ
อ่า เดี๋ยวให้พี่นนท์ชิม
โอเคผมว่าได้แล้วครับ
โอเคอร่อยครับ
เอายังครับ
โอเค เป็นไงฮะ
อื
ชอบยัง
ม
สามารถเติมหวานได้นะถ้าอยากได้หวานอีก
ผมว่าหวานพอแล้วครับ
โอเคได้ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไปนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมนะครับ
ใส่แบบไม่งก
ไม่งก part นี้เราจะไปแช่เย็นไว้ก่อนเพราะเราจะเสิร์ฟเย็น โดยปกติแล้วเนี่ยแผ่นแป้งเวียดนามเขาจะกินกันนิ่มๆเอาไปทำเป็นเปาะเปี๊ยะสดแต่วันนี้เราจะไปทอดให้มันกรอบ
เฮ้ย
อ่าแล้วก็เป็นการทำที่ง่ายมากๆแค่ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ทอดได้เลยซึ่งวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันลอยไทยครับเป็นน้ำมันมะพร้าวในการทอดด้วย
ถูกต้องนะครับนี่ครับใครที่อยากจะหาน้ำมันรอยไทยนะครับไว้ที่ครัวของคุณนะครับอย่าลืมนะครับไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดไลฟ์ฟอร์ยู ดอท คอม ครับ เฮ้ยมันโยนแล้วมันฟูทันทีคุณคือใช้เวลาในการทอดแบบสั้นมาก
แป๊บเดียว ใช่แล้วกรอบอร่อยด้วยนะแป้งเนี้ยมันจะมีความเค็มๆไม่รู้เขาใส่ใส่เกลือลงไปในในแป้งหรือเปล่า
เฮ้ยคุณผมสนุกแล้วแค่ผมทอดแป้งผมก็สนุกแล้ว
อ่ากลับด้านนิดนึง เนี่ยน้ำมันอุณหภูมิถึงจะเป็นประมาณนี้ เรียบร้อย จบครับเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่นนท์
โอเคครับ
ลองกินดูอร่อยแล้ว อืมไม่บอกแล้วว่าแป้งที่นี่บางมากผมจะไม่ได้บางขนาดนี้ เยอะบางเหมือนหายไปเลย
เหมือนละลายในปากทุกคน
ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำตัวแซลมอนกันดีกว่า
ได้ครับ
พอเราทอดแป้งเสร็จใช่ไหมแซลมอนที่เราทำก็จะเย็นพอดีแบบนี้
ครับผม อุ้ย
หนาว <laughs> ไปเรื่องเวลาโอเคเอาแซลมอนลงจานได้เลยนะ
เฮ้ยคุณผมว่า texture ของมันอ่ะมันเริ่มแบบ
รัดตัวมีความหนึบๆไม่เหลวอ่า
ใช่ให้มันเริ่มจับตัวขึ้นอ่า
เราเอาแซลมอนลงได้เลย พอเราลงอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะเราก็จะโรยด้วยงาคั่ว เพิ่มความสวยแล้วก็ความหอมด้วยจากนั้นนะครับเราก็จะโรยด้วยหอมเจียวอันนี้อร่อยมากถ้ากินกับซอสตัวนี้นะ
น้ำลายไหลแล้วคุณ
แล้วก็จบท้ายด้วยต้นหอมฮะ
ครับ
และนี่คือเมนูแซลมอนครีม spicy กับแป้งเวียดนามทอดกรอบนี่
คุณผมบอกเลย น่ากินมาก
เอาอันนี้ใส่มือเลยฮะ
ได้ครับ
แล้วเราก็ตักแซลมอนนะครับเอาให้โดนทุกอย่างนะ ราดลงไป นี่มันจะมีความกรอบมีความนัวมีความมัน
เฮ้ยคุณมันมี ความ เหมือน ถ้าเกิดว่าคุณกินมายองเนส
อ่ะ
คุณจะรู้สึกว่านี่มันไม่มันคือแบบมายองเนสที่ beyond ขึ้นไปอีก
อ่า
อืม
มันมีความ creamy ของครีมชีสมีความหอมจากผักจากงาคั่วที่เราใส่จากหอมเจียว
ถูกถูกถูก ถูกต้องถูกต้องแล้วก็แบบพอทุกอย่างมันมารวมกันนะครับเราบวกกับแป้งที่
กรอบ
บอกว่าวัตถุดิบเราดีจริงๆอ่ะ
บางกรอบอืม
อืม อร่อย
อ่า
นะครับทานเล่นหรือว่าเอามาเป็นแบบ fine dining ยังได้เลยผมว่าว่าอร่อยมากเชฟ
อ่าฮะใช่
เยี่ยมเลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับคือความอร่อยที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผมสามารถเอาไปทำตามที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าผมทำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้
ใช่
ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราเจอกันสัปดาห์หน้านะครับทุกวันเสาร์ครับ สิบโมงครึ่งกับรายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินนะครับผมทางช่อง PPTV HD ช่อง สามสิบหก นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เคล็ดลับคลับอร่อยบายอำพลฟู้ด สำหรับใครที่ชื่นชอบการกินปลาแซลมอนทั้งสุกและดิบแต่มักจะเจอกับปัญหาความคาวที่ล้างยังไงก็ไม่หมด วันนี้คลับอร่อยเลยมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากค่ะ หลังจากซื้อปลามาแล้วให้เอามาทาด้วยเกลือทั่วทั้งชิ้นทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะเพื่อให้เกลือดูดซับความคาวที่อยู่ในเนื้อปลา หลังจากนั้นเอามาล้างผ่านน้ำเย็นจนเกลือออกหมดแล้วซับด้วยกระดาษทิชชู่ให้แห้งทันที เท่านี้เราก็จะได้เนื้อปลาแซลมอนสดไม่มีกลิ่นคาวแถมรสชาติไม่เสียแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่มันจะมีความกรอบมีความนัวมีความมัน ได้ไหมอ่า